ตอนที่ 3 อวดงั้นเหรอ ข้าก็ทำได้ นายน้อยกู่ ข้าขออภัยแทนเจ้าศิษย์โง่เย่เฉินนี้ด้วยที่ขาดมารยาท ประมุขศักดิ์สิทธิ์ไถเฉียนหน้าดำคร่ำเครียด ขณะที่เขาขอโทษกู่ฉางเกอ เขาก็ส่งสัญญาณให้เหล่าผู้อาวุโสผ่านสายตา แขกทั้งหมดต่างกำลังดูละคร ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไถเฉียนเคยอับอายขนาดนี้ด้วยเหรอ ท่านประมุข ข้าขอจับกุมเย่เฉินที่นี่เป็นการขออภัยแก่นายน้อยกู่ด้วยเถอะ ตอนนี้บุตรศักดิ์สิทธิ์ฉูเสวียนพยายามประจบประแจงกู่ฉางเกอ เขาได้เคลื่อนไหวแล้วตอนพูด อักขระปรากฏบนฝ่ามือเขาขณะที่เขาซัดฝ่ามือใส่เย่เฉิน บูม เกิดเสียงระเบิดดังสนั่น อักขระผสานและเปลี่ยนเป็นอสนีบาตน่ากลัวราวกับว่ามังกรอสนีบาตได้จุติลงมา ในฐานะบุตรศักดิ์สิทธิ์ไถเฉียน ความสามารถของเขาย่อมเป็นเลิศ เย่เฉินก็แค่ศิษย์ใน มีความต่างชั้นในระหว่างอาณาจักรบ่มเพาะของพวกเขาอีกด้วย ดังนั้นเขาจะมาสู้กับฉูเสวียนได้ยังไง ภายในโถงแสงสว่างปรากฏและพุ่งออกมา ทุกคนต่างกำลังดูการต่อสู้นี้ คนส่วนใหญ่รวมถึงประมุขไถเฉียนไม่มีใครสนใจผลลัพธ์ พวกเขากำลังรอดูความพ่ายแพ้ของเย่เฉิน เหนือสิ่งอื่นใด ถ้าพวกเขาลงมือเอง มันจะทำลายชื่อเสียงของพวกเขา มีสายมากมายของดินแดนศักดิ์สิทธิ์อื่นกับตระกูลใหญ่ท่ามกลางแขก เขาไม่อยากลงมือเองให้เสียหน้า งั้นก็มาเลย ในอีกด้าน เย่เฉินกลับรับการโจมตีนี้ด้วยใบหน้าตื่นเต้น เขาไม่แสดงความกลัว เขากลับระดมพลังทั้งหมดและรับการโจมตีนี้ด้วยฝ่ามือ เย่เฉินผู้นั้นไม่รู้จักสูงต่ำ เขาไม่คิดที่จะแสดงวิชาอะไรออกมาเลย แค่พยายามฆ่าตัวตายชัดๆ ศิษย์ในบางคนหัวเราะ บุตรศักดิ์สิทธิ์ฉูเสวียนคือครึ่งก้าวสู่อาณาจักรปรมาจารย์ ส่วนเย่เฉินก็คงเป็นแค่วังวิญญาณ นี่ยังไม่รวมความจริงที่บุตรศักดิ์สิทธิ์มีกายเทพผนึกอสนีบาต เย่เฉินไม่มีโอกาสที่จะชนะเลย คนอื่นพูดคุยกัน ทั้งหมดต่างเชื่อว่าเย่เฉินจะโดนฆ่า วินาทีต่อมา เปลวไฟลุกโชนห้ำหั่นกับอสนีบาต ท่ามกลางคลื่นระเบิดรุนแรง ความร้อนได้ต้องกับแสงสว่าง ตัวของฉูเสวียนสั่นสะท้าน ร่างกายของเขาชาด้าน แต่ทว่า เย่เฉินกลับประดุจเทพแห่งไฟ เขายืนนิ่งไม่ขยับด้วยใบหน้ามั่นใจ อะไรกัน ทำไมเขาถึงแข็งแกร่งได้ขนาดนั้น ศิษย์หญิงนับไม่ถ้วนเริ่มแสดงความสนใจ พลังของเย่เฉินเกินความคาดหมายของพวกนาง คนส่วนใหญ่ตกใจ ในการปะทะทั้งสองฝ่ายถือว่าสูสีกันในด้านพละกำลัง เย่เฉินคืออาณาจักรวังวิญญาณอย่างเห็นได้ชัด แต่เขากลับต้านการโจมตีของบุตรศักดิ์สิทธิ์ที่แตะขอบเขตปรมาจารย์ได้แล้ว ศิษย์กับผู้อาวุโสทั้งหมดต่างตกใจ แม้กระทั่งประมุขศักดิ์สิทธิ์ผู้ดูฉากนี้ก็ยังหน้าดำ เหนือสิ่งอื่นใด ฉูเสวียนนั้นมีกายเทพผนึกอสันนิบาต ตัวเขาสามารถสู้กับคนที่มีอาณาจักรเหนือกว่าได้เช่นกัน มีน้อยคนที่จะสู้เขาได้ในรุ่นเขา แต่เขากลับใช้กระบวนท่าเดียวตบเย่เฉินที่อาณาจักรต่ำกว่าไม่ได้เนี่ยนะ หรือศักยภาพของเย่เฉินจะแกร่งกว่าฉูเสวียน และไม่มีใครพบจนกระทั่งตอนนี้ แน่นอน ถ้าจะถามหาคนที่ไม่แปลกใจกับเหตุการณ์นี้ มันคงเป็นกู่ฉางเกอ นั่นคือบุตรฟ้าประทานอยู่แล้วนี่ การพลิกคว่ำภาพในหัวของทุกคนคือสิ่งที่พระเอกทุกคนทำได้ เขายังนั่งจิบชาหน้าตาเฉย เขาพูดโดยไม่เร่งรีบ เจ้าดูเหมือนจะเชื่อในตัวเย่เฉินมาตลอดนี่ หือ ซูชิงเกอหันมามองเขา สายตาสงบแต่เดิมของนางพลันสั่นไหวเล็กน้อย กลิ่นหอมอ่อนโยนล่องลอย มันดูเหมือนจะเป็นน้ำหอมอย่างหนึ่ง นางไม่พูดอะไร แต่การกระทำของนางทรยศความคิดนาง กู่ฉางเกอมองนางและยิ้ม อย่าแกล้งทำเป็นสงบ เจ้ากำลังพยายามทำให้ข้าคิดว่าเจ้าไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเย่เฉินสินะ กลัวว่าข้าจะจัดการเขาหรือไง เจ้าเป็นผู้หญิงที่ฉลาดมาก เขาเผยสิ่งที่นางพยายามปิดบังออกมาง่ายๆ ด้วยเหตุผลบางอย่าง ซูชิงเกอรู้สึกว่าตรงหน้านางน่ากลัวมาก การกระทำปัจจุบันของเขาทำให้นางประหม่ากว่าตอนเขาทำเป็นไม่สนใจนางเสียอีก แต่ทว่านางกลับเม้มปากและเงียบต่อไป กู่ฉางเกอก้มมองถ้วยชาเขาและพูดด้วยน้ำเสียงสงบว่า หมดแล้ว ซูชิงเกอมองเขาก่อนจะหยิบหม้อชาเงียบๆ และเติมชาให้เขา น่าสนใจ รอยยิ้มของกู่ฉางเกอดูลึกลับ มันเหมือนเขากำลังพูดกับตัวเอง แต่จริงๆ แล้วเขากำลังพูดกับซูชิงเกอ มือที่ซูชิงเกอถือหม้อชาสั่นเล็กน้อย เย่เฉินกระทำอย่างบุ่มบ่ามในวันนี้ ก็เพราะเขาได้ยินว่าประมุขศักดิ์สิทธิ์ไถเฉียนได้ส่งมอบลูกสาวตัวเองไปยังตำหนักกู่ฉางเกอคืนก่อน แต่ทว่าเรื่องส่วนตัวก่อนหน้าของเขาไม่สำคัญ ในสายตาเขาการฝึกคือสิ่งสำคัญ ดังนั้นเขาจึงไม่ได้แตะต้องซูชิงเกอนัก แต่จากความสัมพันธ์นี้ มันชัดเจนว่าซูชิงเกอคือนางเอกนิยาย เหนือสิ่งอื่นใด จากมุมมองของพล็อตเรื่อง เย่เฉินไต่เต้าจากคนไร้ชื่อ และหลังผ่านสงครามร้อยราชวงศ์มา สุดท้ายเขาก็ได้เข้าร่วมกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไถเฉียน ในความจริงมันน่าจะถึงกลางเรื่องได้แล้ว ซูชิงเกอมีพรสวรรค์และใบหน้าที่งดงามไร้ที่ติ ในฐานะท่านหญิงศักดิ์สิทธิ์ นางต้องฉลาดมาก นางรู้ว่าการที่เย่เฉินเผชิญหน้ากับเขาอย่างนี้ก็เหมือนเอาไข่ไปกระทบกับหิน ดังนั้นนางจึงไม่วิงวอนเพื่อเย่เฉิน นั่นทำให้นางรู้สึกรำคาญเย่เฉินกว่าเดิมซะอีก วิธีที่ดีที่สุดเพื่อล้างความสัมพันธ์ระหว่างนางกับเย่เฉินก็คือทำให้นางคิดว่าเย่เฉินนั้นกระจอก ตัวละครแบบนี้จะไม่ใช่นางเอกได้อย่างไร ใช่ไหม มันน่าเสียดายที่กู่ฉางเกอเห็นเรื่องนี้มาหมดแล้ว มันเหมือนกับการเบิกตาเทพ โดยเฉพาะตอนนี้หลังกู่ฉางเกอรู้ว่าตัวเองคือตัวร้าย เขาก็ไม่คิดปล่อยซูชิงเกอไป เมลอนนี้ยังไม่หวานพอ แต่ก็ช่วยดับกระหายได้ ข้าประเมินเจ้าต่ำไป ตอนนี้ ฉูเสวียนบุตรศักดิ์สิทธิ์ไท่เฉียนมีสีหน้าไม่สู้ดี เขาพูดเสียงเย็นและวางแผนโจมตีต่อ ต่อหน้าทุกคน โดยเฉพาะกู่ฉางเกอ เขากลับโค่นเย่เฉินไม่ได้ ซึ่งทำให้เขาอับอาย แต่ครั้งนี้กู่ฉางเกอกลับเดินมาข้างหน้าและโบกมือ น่าเบื่อ แต่ประโยคแรกนี้ของเขากลับทำให้ใบหน้าของเย่เฉินแข็งกระด้าง แต่ในเมื่อเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับข้า งั้นข้าก็ไม่ขอรบกวนบุตรศักดิ์สิทธิ์ฉูเสวียน ความกล้าบ้าบิ่นไม่เกรงกลัวอะไรนั่นเพราะเจ้าอวดดี กู่ฉางเกอพูด เขาชำเลืองมองเย่เฉิน วินาทีต่อมา แรงกดดันมหาศาลคล้ายท้องฟ้าถล่ม จักรวาลแตกสลายก็ถาโถมลงมา ทั้งโถงเหมือนมีพายุโถมใส่ อักขระเปล่งแสง และพลังวิญญาณก็ปั่นป่วน ทุกคนต่างรู้สึกถึงความกลัวจากก้นบึ้งหัวใจ แม้กระทั่งใบหน้าของผู้อาวุโสหลายคนก็ยังเปลี่ยนไป นี่คือพลังของคุณชายกู สีหน้าของประมุขศักดิ์สิทธิ์ไถเฉียนเปลี่ยนไป ฟุบ ในฐานะคนที่เป็นเป้า ใบหน้าของเย่เฉินขาวซีด จากนั้นขาของเขาก็อ่อนยวบและคุกเข่ากระแทกพื้น หัวของเขากดแน่นลงกับพื้น ยากที่จะขยับตัวได้ นี่คือการข่มอย่างสมบูรณ์ ไม่ว่าเขาจะเรียกอาจารย์ของเขาในแหวนอย่างไร มันก็ไม่ได้ผล ทำไมเขาถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ เย่เฉินพยายามเงยหัวและมองชายชุดขาวที่กำลังก้มมองเขาเหมือนมด นี่แค่แรงกดดันงั้นเหรอ ใบหน้าของกู่ฉางเกอเต็มไปด้วยความไม่แยแสและหยิ่งยโส แต่จริงๆแล้วเขากำลังหัวเราะในใจ อย่าคิดมาก ผลการต่อสู้นี้ข้าเกรงว่ามันจะลงเอยด้วยการที่เย่เฉินเอาชนะชูเสวียนได้และตบหน้าทุกคน ต่อมาเย่เฉินจะฉวยโอกาสท้าทายเขาอีก แล้วการเดิมพันนี้กับปู่ในแหวนของเขานั้นคงไม่ง่าย แต่ก็เป็นความคิดที่ดี แต่เขาคือผู้ข้ามโลก และเขาเองก็มีนิ้วทองคำเหมือนกัน